สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนก ครูพรนิภาชินคีรี วันนี้คุณนกจะมาสอน เรื่องการพูดชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทยค่ะ นักเรียนคงเคยได้ยินบทร้อยกรองบางตอนจากท่านสุนทรภู่ที่บอกว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจากลอนสุนทรภู่บางตอนจากนิราศภูเขาทอง และอีกบท เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ กลอนบางตอนจากพระอภัยมณีซึ่งบทร้อยกรองนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการพูดค่ะ การพูดเป็นการสื่อสารที่มีความสำคัญ และเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของทุกคน แต่ละคนสามารถพัฒนาการพูดให้ดีขึ้นได้ ถ้าได้ฝึกฝนตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ถูกต้องค่ะ การพูดแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทที่ 1 การพูดอย่างไม่เป็นทางการ ก็เช่น การพูดคุยกับญาติพี่น้อง พ่อแม่ การแลกเปลี่ยนความคิด และการวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่เพื่อนของเรานั่นเองนะคะ 2. การพูดอย่างเป็นทางการ เช่น การรายงานหน้าชั้นเรียน การอภิปราย การบรรยาย การพูดสุนทรพจน์และอื่นๆ เป็นการพูดในที่ประชุมชน ตามโอกาสต่างๆ ซึ่งเป็นการพูดที่มีแบบแผน ผู้พูดต้องเตรียมการพูดค่ะ หลักการพูดโดยทั่วไป การพูดทุกประเภท ผู้พูดควรคำนึงถึงหลักเกณฑ์การพูดในเรื่องต่างๆ ดังนี้ 1. พูดออกเสียงคำให้ถูกต้องชัดเจน เช่น คำที่มีรอเรือ ลอลิง คำควบกล้ำ พูดคำครบทุกพยางค์ และไม่พูดอักษรย่อที่ผู้พูดอาจไม่เข้าใจ ตัวอย่างเช่น แม่รู้สึกเครียดเมื่อทราบความจริง เครียดไม่พูดว่าเครียด เงินของแผ่นดินต้องกลับคืนสู่แผ่นดิน กลับไม่พูดว่ากลับ กว่าแผ่นดินจะกลบหน้า กว่าไม่พูดว่าฝ่า กลบไม่พูดว่ากบ ฉันขออนุญาตไปเที่ยวต่างจังหวัด คำขออนุญาตไม่พูดว่าขอญาต เรื่องนี้คุณแม่กรุณาอย่าห่วง คำอย่าห่วงไม่พูดยอหอ เวลาที่เราพูดนะคะ เราต้องออกเสียงให้ถูกต้อง ถ้าเราออกเสียงไม่ถูกต้อง ความหมายก็เปลี่ยน ข้อที่ 2 พูดให้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ผู้พูดต้องพิจารณาว่าเรื่องที่พูดนั้นจะพูดกับใคร ที่ใด โอกาสใด ควรเลือกใช้คำให้เหมาะสมค่ะ ตัวอย่างเช่น สายใจไปออกลูกที่โรงพยาบาล พูดกับเพื่อนสนิท สายใจไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล พูดกับเพื่อนหรือบุคคลอื่น สายใจไปคลอดบุตรที่โรงพยาบาล พูดอย่างเป็นทางการ เกดไม่สบายจึงไม่กินข้าว พูดกับเพื่อนสนิท การะเกดไม่สบายจึงไม่รับประทานอาหาร พูดอย่างเป็นทางการค่ะ ข้อที่ 3 ลำดับความคิดในการพูด ผู้พูดต้องลำดับความคิดและขั้นตอนของเรื่องที่จะพูด โดยจะเรียงลำดับความสำคัญ และควรเน้นความสำคัญในตอนที่จะเร้าความสนใจผู้พูด เช่น การพูดเกี่ยวกับข่าวหรือเหตุการณ์ ควรจัดลำดับความคิดและขั้นตอนของเรื่องที่จะพูด เช่น เกิดเหตุการณ์อะไร ใครทำอะไร เกิดที่ไหน เมื่อใด เกิดอย่างไร เกิดเพราะเหตุใด มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร และอื่นๆนะคะ การพูดเกี่ยวกับชีวประวัติ ควรจัดลำดับความคิด และขั้นตอนของเรื่องที่จะพูด เช่น ที่มา บรรพบุรุษ ที่เกิด ชีวิต ปฐมวัย ครอบครัว การศึกษา ลักษณะนิสัย การประกอบอาชีพ ผลงาน ชีวิตบั้นปลาย และอื่นๆอีกมากมายค่ะ จบลงไปแล้วสำหรับคลิปเรื่องการพูดนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปเรียนรู้ ติดตามชมในคลิปหน้าเรื่องความสำเร็จในการพูด ข้อปฏิบัติและมารยาทในการพูดนะคะ ถ้านักเรียนเรียนจบแล้วทั้งสองคลิปนี้ คุณนกเชื่อว่านักเรียนจะต้องเป็นผู้พูดที่ดีได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ จบแล้วสวัสดีค่ะ